เดินจงกรมไปมามากกว่าอิริยาบถอื่นใดๆแม่นั่งภาวนาไปเน้นเรือนกายเป็นอารมณ์ คนอนาชมชื่นใจติดสงบลงเร็วไว้อย่างง่ายดายผิดธรรมดารู้ทันทีเลยว่าที่ทำมานี้ u รวมลงไปไม่เลื่อนไหลเรร่อนไปไหนที่ต่างตาขั้นจึงแน่ใจและถืออุบายนี้เป็นแนวทางไว้วางอย่างมั่นคงไม่สงสัยยึดเป็นอุบายที่ใช้นำดำเนินมาไม่อาภัพนับว่า นนพยายามพิจารณาตามวิธีนี้อยู่หลายวันจึงตั้งท่านั่งขัดสมาธิพิจารณาร่างกายเพื่อให้ใจสงบด้วยอุบายวิธีนี้อันเป็นเชิงทดลองดูว่าจิตจะสงบแบบไหนกันอีกแน่ ความที่จิตไม่ได้พักสงบตัวเลยเป็นเวลาหลายๆวันพร้อมกับได้รับอุบายวิธีที่ถูกต้องเข้ากล่อมกล่าวจิตจึงรวมสงบลงได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายผิดปกติขณะที่จิตรวมสงบตัวลงไปปรากฏว่าร่างกายได้แตกออกเป็นสองผ้าและรู้ขึ้นมาในขณะนั้นว่านี่เป็นวิธีที่ถูกต้องแน่นอนแล้วไม่สงสัยเพราะขณะที่จิตรวมลงไปมีสติประจำตัวอยู่กับที่ ไม่เหลวไหลและเที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆดังที่เคยเป็นมาและนี่คืออุบายที่แน่ใจว่าเป็นความถูกต้องในขั้นแรกของการปฏิบัติในวาระต่อไปจึงถืออุบายนี้เป็นเครื่องดำเนินไม่ลดละจนสามารถทำความสงบใจได้ตามต้องการและมีความชํชนานิชํานาญขึ้นไปตามกำลังแห่งความเพียรไม่ลดย่อนอ่อนกำลังนับว่าในหลักฐานทางจิตใจที่มั่นคงด้วยสมาธิไม่วันไหวทลอนแคลนอย่างง่ายได้ ไม่เหมือนคราวบำเพ็ญตามนิมิตในขั้นเริ่มแรกซึ่งทําให้เสียเวลาไปเปล่าทั้งสามเดือนโทษแห่งความไม่มีครูบาอาจารย์ผู้ฉลาดคอยให้อุบายสั่งสอนย่อมมีทางเป็นไปต่างๆดังที่เคยพบเห็นมาแล้วนั่นแหละอย่างน้อยก็ทําให้ล่าช้ามากกว่านั้นก็ทําให้ผิดทางและมีทางเสียไปได้อย่างไม่มีปัญหา